เดือดกว่าสกอร์ก็คือปากหลังเรอัลมาดริดบุกอัดบาร์เซโลนาได้2-1 ในศึกเอลคลาซิโก้เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้หลังเกมเนี่ยเกิดเหตุปะทะคารมเดือดระหว่างวินิซิอุสกับลามินยาเมาโดยชนวนเหตุความระอุนี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนเกมนะครับที่ลามินยาเมาเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าเรอัลมาดริดเป็นพวกขี้โกงและชอบบ่นตลอดเวลาที่ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินในระหว่างเกมวินิซิอุสจูเนียร์ก็เลยจัดให้นะครับไปพูดบูธยาเมาว่าเองเนี่ยก็ทำได้แค่ส่งคืนหลังและหลังจากนั้นเนี่ยสิ้นเสียงนกหวีดจบลงเรอัลมาดริดชนะบาร์ซ่าได้2-1 ดานี่คาบาฮาวกัปตันทีมจอมเก่าเนี่ยก็เดินมาพูดกับยาเมาว่าไหนตอนนี้เองลองพูดอีกทีสิลองพูดมันออกมาสิก็คือจะให้ลามินยาเมาเนี่ยพูดคำว่าเรอัลมาดริดเป็นพวกขี้โกงและชอบบ่นนะครับพอตัวบูธอย่างวินิซิอุสเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ไม่พลาดนะครับเข้ามาเติมไฟต่ออีกทีว่าทำไมตอนนั้นเองพูดมากจังวะตอนนี้ทำเป็นเงียบไหนตอนนี้เองลองพูดออกมาสิวะก็คือวินี้เนี่ยสบถออกมาเต็มเลยนะครับยาเมาเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับสวนกลับทันควันงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุโมงค์ดีกว่าก็ไม่รู้ว่าจะนัดเข้าไปเดี่ยวกันในอุโมงค์หรือเปล่าแต่ถ้าเทียบกันปอนต่อปอนแล้วเนี่ยผมมองว่าน้องบ่าวแม่งน่าจะโดนวินี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็มรสุมชีวิตจัดๆนะครับทั้งฝั่งน้องบ่าวยาเมามีแต่คนบอกให้กลับใต้บ้านเราแฟนๆของบาร์ซ่าแล้วก็ FC ของยาเมาเนี่ยก็เรียกร้องนะครับว่าอยากให้ยาเมาเนี่ยตอนนี้กลับมาโฟกัสฟุตบอลเหมือนเดิมมุ่งมั่นทำผลงานให้มันดีขึ้นแล้วพาบาร์เซโลนากลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นนะครับแฟนๆบาร์ซ่าและคอบอลบ้านเราเนี่ยคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนกับผมได้ในช่องคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆคิดว่าถ้ามันเข้าไปเดี่ยวกันในอุโมงค์จริงๆเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครจะชนะครับ